ถามจริง
สำหรับ MV ที่เจมส์ถ่ายแล้วรู้สึกว่าเล่นยากแล้วก็โหดมากที่สุดก็คือเพลงขอยืมมาตัดใจนะครับ
อยากลืมเขาจึงขอยืมเจ้าเข้ามาตัดใจ ตัดความ
ก็เป็น MV แรกเลยแล้วก็เป็นเพลงที่ เจมส์ได้ถ่ายทอดนะครับทั้ง character ที่เหมือนกับชีวิตจริงแล้วก็อารมณ์ที่เอาออกมาจากข้างในจริงๆนะครับแล้วก็สมบุกสมบันคือเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนแต่ก็มากด้วยความเศร้าแล้วก็มากด้วยความตั้งใจที่อยากจะถ่ายทอดมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ
อ้ายอยากลืมเขาจึงขอยืมเจ้าเข้ามาตัดใจ ตัดความสัมพันธ์ง่ายๆ